ขาก่อน ได้อีกแล้วว่ะ เออ แป๊บนึง แป๊บนึง
ว้าย
อุ้ย ขาแตก
ขาแม่
ป๊าด ขาแม่ ไป ป๊าด ขาแข็ง สวัสดีจ้า มาโคกคือเก่า
เก็บเห็ดที่เก่าที่เดิม
พุ้นน่ะ มีฮอดเสี่ยว เสี่ยวเขาเจ้า
ลูกน้องหลายเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ลูกน้องหลาย
มาผู้ใดบุ
เดี๋ยวมีแนวกินเลยพุ้นน่ะ
บ่มีหยังกินดอก
ได้ยินเสียงขวดเจ้า
ไปจ้ะ ไปลุ้นนำกันตะว่าสิหมานบ่มื้อนี้
ผู้ใดบินค่าไฟมาถิ่มนี่เก็บเลยนะ
ดอก เห็ดปวก บานอีกแล้ว กวนมาคือบ่เห็นไข่ว่ะ มองทางคนย่างพอดีไหม
แม่น ถนนเลย คือกันกับดอกมัน ดอกมันอยู่ถนน ว้าย
อุ้ย ขาแตก
ขาแม่
โอ้โห เพ้อเวอร์อยู่ไหม ข้างทาง โอ้ย ดอกน้อย ดอกน้อยๆ แต่ว่าเอาคือเก่า หน้างัวหนึ่งดอก ป๊าด ใหญ่ เห็ดไข่ อยู่ดีๆ ฝนก็ตกห่ำ ดากก็เลยจะเปียกอีก เปียกแท้ๆ ล่ะคิดว่า อันนี้เห็ดไข่ ดำคือมือเลย หนึ่งจุ่ม เก็บทองวะ เบิ่งดอกนี้ เห็ดปวกตา ขาใหญ่เบิ่น โอ้ย เอาหัวหลุด ขาหักไหมน่ะ <laughs> สภาพ
นี่ดอกเลย
โอ้ย มีฮอดอันกิ้งกือ โอ้ย ขายาวจัง ฮอยกิ้งกือเจาะกระพอง นี่ ก็สิได้พ้อเทื่อละดอกบ่
ย่างจน
ป๊าด ขาแม่ ยายเบิ่งขา ขาก่อน ได้อีกแล้วว่ะ เออ แป๊บนึง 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 เออ เดี๋ยวไปเอานำยายบุญก่อน อีกหนึ่งดอก คุณยายเห็น ขายาวป่ะนี่ ยาวอยู่ ขูดออกก่อน มันสิหนักขี้ดินโพด เขียวเออเฮ้อ เห็ดผู้รู้อยู่ ไปขา คือน่ารักแท้ ไปเบิ่งขา จุ เบิ่งดอกนี่ เห็ดตะไคร้ตัวนี้ ไว้หอยกิน ข้างทางเลย <laughs> ขาอย่างยาว ขา เห็ดปวกตับ ขี้ดินโอบหลายหลาย ไป นี่ ออกไป ปาด ขาแข็ง งามคัก อยู่ข้างขยะ ข้างหนทาง ขี่รถไกล ไปบอกให้อ้ายจอด กินแต่เหลืองเออเหออยู่เนาะ ดอกบ่ใหญ่ปานใด พุ้น เทินอยู่ เอาไปต้ม คึดอยากก็ หักเอา เอาไปต้ม เอาไปต้มกินกับแจ่ว น้ำพริกกะปิ นี่ น้ำพริกกะปิกับต้มหน่อไม้คือเมนูโปรด เปิด มืดโพด เปิดแสงให้ หักเอาเด้อ ปาด ขาว โอ้ อยู่ในพุ้น จ้า ออกโคกแล้วจ้า มาเบิ่งผลงานเฮา เบ้ย
แต่ดอกใหญ่ๆ นะ
เห็ดปวกแหม
เห็ดปวกแต่ดอกใหญ่ๆ
อลังการ
มื้อนี้โคกเดียวนะ มื้อนี้โคกเดียว
แม่น ไม้เดียว ป่าเดียว
ไปหลายป่าได้มื้อนี้
เมื่อยบ่
เอ้ย สุดยอด คนเมียนี่คือสุดยอด
จักหน่อย
เดี๋ยวหาหน่อไม้อยู่
เออ สิไปเอาหน่อไม้อยู่สวน แต่ว่าสิแยกคลิปดอก วันนี้ก็จะสิไปสวนแล้วจ้ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณจ้า
จ้า ไปนี่ผมจะไปเก็บอีกจักสี่ดอกนะ ของมันทางเรียน ไม่ได้แก่ตัวนี้